สวัสดีครับอ่าเดี๋ยวคลิปนี้นะครับจะพาผู้ที่เริ่มใช้งานเบื้องต้นนะครับ มา รู้จักกับสไตล์นะครับ ของ SketchUp นะครับ อ่าขั้นแรกให้เรามาเปิดหน้าต่างสไตล์นะครับ ให้มาที่ Windows นะครับอ่า แล้วของผมเป็น สองพันสิบหก นะครับ มันจะอยู่ใน Default Tray นะครับตัวนี้ ส่วนคนที่ เป็นเวอร์ชันที่ต่ำกว่านะครับ จะอยู่ในหน้าของ Windows เลยนะครับอ่า ให้มาแล้วมองหาสไตล์นะครับ แล้วคลิกเปิดอ่านี่จะเป็นหน้าต่างของสไตล์นะครับ อ่านี่ก็จะเป็นหน้าต่างของสไตล์นะครับ อ่าทีนี้รูปแบบนะครับ มันก็จะมีให้เราเลือกหลายรูปแบบนะครับของสไตล์ อ่า ตัวนี้เป็นรูปแบบนะครับของสไตล์ อ่าให้เราลอง เลื่อนดูนะครับอ่ามีหลายรูปแบบนะครับอ่า ตัวนี้เป็นรูปแบบ อ่าโอเค นี่เป็นรูปแบบนะครับ เลือก ให้ลองเลือกที่อ่าที่ชอบนะครับได้ แต่ที่น่าสนใจของสไตล์ก็คือ การปรับ อื่นๆนะครับอ่าตรงนี้นะครับ ให้มองดูที่ตรงช่อง Edit นะครับอ่าช่อง Edit อ่าตัวนี้สามารถปรับได้ หลากหลายนะครับ ตัวนี้เป็นการปรับเส้นนะครับ อ่าตรงนี้เป็นการปรับเส้น อ่าตัวนี้เป็นการปรับ อ่า พวกเส้นนะครับ อ่า อ่านี่เป็นการปรับรูปแบบเส้น ทีนี้มาดู ช่องอื่นบ้างนะครับ ตัวนี้ อ่าตัวนี้เป็นการปรับสีของ face นะครับ face ก็คือโมเดลที่ยังไม่ได้ เทสี material ลงไปนะครับ อ่าตัวนี้จะเป็นสี face เดิมนะครับอ่าตัวนี้จะเป็นสี face ด้านในนะครับ อ่าจะมี อ่าออกฟ้าฟ้าม่วงๆนะครับอ่าตัวนี้ face ด้านนอกก็จะเป็นสีขาวนะครับ ตรงนี้ เราสามารถปรับได้นะครับ อ่าตัวนี้เป็น face ที่ยังไม่ได้เท material นะครับ ก็คือเป็น face เดิมๆผมปรับเป็นสีขาวเหมือนเดิมแล้วกัน อ่า แล้วด้านล่างก็จะเป็นสไตล์นะครับ อ่าทีนี้มาดูต่อไปนะครับต่อไป อ่านี่ก็จะเป็น ในเรื่องของ background นะครับอ่าท้องฟ้า แล้วก็สีพื้น อ่า โอเค ทีนี้ตัวนี้นะครับเป็นการ add รูปภาพนะครับ เป็นการ add ภาพแต่เดี๋ยวเราผ่านไปก่อนนะครับมาดูอันสุดท้ายครับ อ่าสุดท้ายนี้ครับ อ่าตัวนี้เป็น ลักษณะต่างๆนะครับที่ เราจะให้มันแสดงนะครับอ่าเหมือนตัวนี้ ก็คือการ ให้แสดงสีนะครับตาม layer ที่เราตั้งไว้ อ่าเดี๋ยวเราลองเปิด layer นะครับอ่า เป็นยังไงอ่านี่ก็จะเป็นรูปแบบของการแสดงสีนะครับตาม layer ที่เราตั้งไว้ อ่าหลังคาสีฟ้านะครับ อ่าพื้นสีเขียวอ่าอันนี้ก็จะเป็น ในโหมดของตัวนี้นะครับ ทีนี้ตัวนี้ อ่าตัวนี้ตัวนี้ก็คือเส้นไกด์นะครับ เส้นไกด์ตัวนี้ว่าเราจะให้มันแสดงหรือไม่อ่า อันนี้ต้องลองปรับดูนะครับ อ่าตัวนี้เป็น ประโยชน์ของสไตล์นะครับเดี๋ยวเราจะลองมาปรับดูกันสักสีหนึ่งนะครับ
Every time I think of you and I, it takes me to a special place in my mind where we can be together. And I still hope that you'll be mine forever, even though you're far away.
อ่าก็จะเป็นอะไรประมาณนี้นะครับสำหรับโหมดสไตล์นะครับเอาไว้ ปรับนะครับรูปแบบที่เราจะ เอาไปใช้ทำพวก process พวกอ่า layout นะครับเอาส่งเข้าไปเขียนใน layout นะครับเราจะต้องมาปรับสไตล์พวกนี้ตรงนี้ที่เราต้องการนะครับ อ่าสามารถปรับได้หลากหลายนะครับ อ่าโอเคครับในส่วนของสไตล์วันนี้ก็ เป็นอะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าสงสัยอะไรนะครับให้คอมเมนต์ไว้ในคลิปด้านล่างนะครับแล้วถ้าชอบอย่าลืมนะครับกดไลค์และกดแชร์คลิปและเพจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
Even though you're far away, I still know we meet so we can. We We are, and I still hope that you'll be mine forever.